สวัสดีจ้าแม่ใหญ่ณีเยอรมันจ้า
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องสุทุกคน
ค่ะวันนี้เรามีวิธีทำยำขนมจีนเนาะพี่น้อง อันที่ลงไปนี่น้ำเชื่อมเด้อพี่น้องเด้อจ้า น้ำเชื่อมเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
เฮาสิมาทำกับข้าวกับน้ำอีกเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้เนาะจั่งใดก็ได้ มารับชมกันเด้อจ้า
ครับ
แม่ใหญ่ณีเยอรมัน อันน้ำเชื่อมเฮาใส่ลงไปแล้ว ตามด้วยน้ำมะขามเปียกเนาะพี่น้องเนาะ น้ำมะขามเปียกเนาะพี่น้องเนาะแม่ใหญ่ณีใส่ไป2ช้อนกันเด้อจ้าจั่งใดก็ได้เนาะพี่น้องเอ๊ะหรือว่า3ช้อนดีแม่ใหญ่ณีเป็นคนมักเปรี้ยวจ้า แล้วก็ น้ำเชื่อมนี้ไม่พอนะคะ พี่น้อง น้ำเชื่อมนี่บ่พอเด้อพี่น้องแม่ใหญ่ณีก็สิออกหวานแหน่นิดหน่อยเนาะ นี่ก็เป็นน้ำเชื่อมที่แม่ใหญ่ณีทำไว้นะจ้า ใส่ลงไปอีกเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ นี่ปลาแดกพี่น้องปลาแดกนะจ้ะปลาแดกจ้าแม่นี่ขอลงไปสัก1 2 3นัวเนาะพี่น้องของนัวๆ
<laughs> แม่ยายนีแซ่บๆนัวๆนะครับผม
แล้วก็ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปช้อนหนึ่งจ้า
เออครับ
เพราะว่าเราใส่น้ำตาลลงไปเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิบ่เค็มดอกพี่น้อง
อืม
แล้วขนมจีนมันก็สิไปคลุกเคล้าใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
แล้วก็ใส่พริกป่นลงไป นี่พริกป่นนะจ้า
พริกป่นครึ่งช้อนนะครับนี่โอ้โฮ
โอ๊ยแล้วแต่ผู้ใดมักเด้อพี่น้องแล้วแต่ผู้ใดมักแม่ใหญ่ณีก็ขอจวดๆแหน่จักหน่อยมื้อนี้เนาะ
<coughs> อืม
ของแซ่บที่สุดพู้นแหล้ว
อืม
แซ่บที่สุดพู้นแหล้ว
อืม
ช้อนโต๊ะโอ้
อืม
อื้อฮือใส่หลายบ่
ใส่สัก 3ช้อนโต๊ะไปเลยพอ่จะเดี๋ยวของหลุดของร่วงมันจะแถบเลยครับพี่น้อง
บๆๆๆ เออบ่ๆๆๆเอาส่ำนี้เด้อจ้ะคนๆเด้อพี่น้องจ้า
<laughs> ครับผม
คนให้น้ำเชื่อมมันเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ
เออ <chuckles>
เราก็ชิมเบิ่งเด้อพี่น้องเพราะว่าคันเราบ่ชิมเราเอาขนมเส้นลงไปแล้ว เดี๋ยวคันมันจืดมันก็โอเคจ้าแต่ว่าคันมันเค็มนี่บ่ได้เด้อพี่น้องอ้าวได้แล้วนะได้แล้ว นี่เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาวเนาะด้วยมะนาวลงไปอีก นี่เขาเอิ้นว่ายำขนมจีนติ
ครับผมยำขนมจีนรสแซ่บแม่ใหญ่ณีเยอรมันครับผม
นี่ แล้วก็อัน
อันนี้หมูยอหรือไส้กรอกอ๋อหมูยอเนาะ
หมูยอจ้า หมูยอจ้าโอ้
เออ โอ้
ขอโทษค่ะ ที่บังกล้องนะคะ หมูยอว่าซั่นพี่น้องใส่ลงไป โอ๊ยลืมตอนหนึ่งพะนะวะ
<chuckles>
บัดทีนี้หมูยอลงแล้วแล้วอิหยังต่อวะติ
เอาเส้นใส่ลงไปหรือเปล่า
ขนมจีนจ้า นี่คือขนมจีนแม่ใหญ่ณีอันนั้นไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อแม่ใหญ่ณีเลา
ต้มแล้วก็กลีบเอาไว้เป็นกลีบเป็นกลีบก่อนนะฮะสวยๆก่อน
ต้มไว้เรียบร้อย นี่จ้า
ครับ
นี่กรีบ
โอเคครับ
พ่อใหญ่เลาสิกินนั่นขนมเส้นพ่อใหญ่เลาว่าอั่น อันยำขนมเส้น ไม่ใช่แนวทางว่าซั่นว่า แต่เป็นแนวทางของแม่ใหญ่ณีนะจ้า
มันก็ต้องใช่ด้วยนั่นแหละ แต่มันกินไม่ได้ครับ มันเผ็ดครับ
<laughs>
พ่อใหญ่กินแล้วร้องไห้ไปด้วยยังไม่เสร็จ3คำพ่อใหญ่ร้องไห้คาที่เลยครับผม
สูต รบังคับพี่น้อง
โอ้โห
เอาแล้วบัดนี้คนๆๆๆเนาะพี่น้องเนาะยำๆๆนั่นสีสันมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่น้องมาแล้วบัดนี้ โอ้ยหอมปลาร้าแหม หอมปลาร้าแบบ นี่เด้อจ้าหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ทันได้เบิดเด้อพี่น้อง
อันดับแรกนี่กลิ่นมาก่อนครับผมผัก
มีพริก
อืม
จ้ะยังมีพริกอีก
อืม
แล้วก็หอมแดงซอย
ต้นหอมด้วยเปล่าถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวแล้วก็
ผักชี
ต้นหอมผักชีเนาะ
ครับผม
ใบอะไรอะเนี่ยเขาเรียกใบอะไรคะ
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง
เออ
ใส่ลงไปเลยพี่น้องบัดนี้ ใส่ลงไปเลยจ้า
เขาเรียกหอมเปรย์ก็ได้ผักชีฝรั่งก็ได้ผักชีใบเลื่อยก็ได้ครับแล้วแต่มันมีหลายชื่อครับผมเนี่ยผัก
แม่นจ้ะ นี่
ผักตัวเนี้ย
ยำง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
คือเฮาบ่เฮ็ดยากเนาะพี่น้องเฮ็ดยากก็ยากเนาะเฮ็ดง่ายก็ง่ายเด้อพี่น้องเด้อจั่งใดก็ได้โอเคเฮาชิมเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องคือน้ำมันก็โอเคทุกอย่างโอเคเฮาไปจัดจานเด้อจ้า
ครับ
จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อจ้าในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
อันยำขนมจีนเนาะพี่น้องหมูยอเยอรมันเนาะพี่น้องเนาะ อันหมูยอนี่ของเยอรมันเด้อจ้า แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยแม่ใหญ่ณีแหน่เด้อฝากกดไลก์กดแชร์ให้แม่ใหญ่ณีแหน่จ้าจั่งใดก็ได้เนาะ โอเคเด้อจ้าตามไปกินคลิปหน้าหรือว่า จั่งใดก็ได้พี่น้องหวัดดีจ้า
ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง